เอาเอาคักมานี่เอาคัก <laughs> กินคักๆมานี่ งามๆทั้งนั้นเลย สุดยอด ไส้ปลานิล กินไม่มีเบื่อกินเรื่อยๆวัดเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ปรากฏใส่งามๆครับพี่น้องครับนี่ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวรอกลั่นคันโก่งกันทุกคนครับพี่น้องครับ จ้าเอ๋ <laughs> มาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะพาพี่น้องมาตกปรากฏกัน ตกกันไปรัวๆนะครับผมได้ชัวร์ได้จริงนะครับผมนะรับรองคลิปนี้จะเอาผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันอย่างเต็มที่นะครับผมเอาบ่ได้ไม้นี่กับไปไม้นะไปเรื่อยๆได้กันชัวร์ๆนะครับได้รัวๆไปเลยนะครับเนาะเอ้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับว่าจะมีผลงานมาฝากพี่น้องหน่อยหลายปานใด ลุย สำหรับอุปกรณ์ที่ใส่ในมือนี้นะครับพี่น้องครับคันนะครับห้าฟุตหกนะครับรอกเบอร์ สองพัน นะครับสายในรอกนะครับมื้อนี้ขยับขึ้นมาเป็นแปดปอนด์นะครับเนาะเพราะว่า ฝายอาจจะลูกใหญ่นะอาจจะไปเจอตัวใหญ่ สายหน้านะครับตะกัวนะครับ ขนาด ขนาดนิ้วก้อยครับพี่น้องครับกากาเอานะครับเนาะมื้อนี้ น้ำบ่แห้งปานใดนะครับนิ้วก้อยนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าลูกปัดลูกหมุนนะครับชิ่งหน้านะครับสายสี่ปอนด์นะครับเนาะ นะครับสายข้างหน้าจะเล็กกว่าสายในรอกนะครับเนาะขั้นขาดก็ขาดแต่ ชุดหน้านะครับคือสายหน้ากับตะขอนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ตะขอนะครับตะขอเบอร์สิบห้า นะครับตะขอกล่องเบอร์สิบห้านี่นะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับพี่น้องครับ คือไส้ปลานิลนะครับซื้อมาจากตลาดสดๆนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องผสมไม่ต้องหมัก อะไรเลย อย่างเดียว ยอก ลุยครับพี่น้องครับ เอามาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวนะครับผมอ่า มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ เยอะอ่ะ ไปเรื่อยครับพี่น้องครับเก็บแต่มาเรื่อยนะครับเนาะ ได้ตัวนะครับพี่น้องครับ นี่ กินกันแบบนี้ก็วัดยาวๆกันไปเลยครับพี่น้องครับไส้ปลานิลกินไม่มีเบื่อครับผมพี่น้องครับอ้าวมันมัน ตัวนึงครับพี่น้องครับ อ่า ง่ายมากฟังพี่นะครับเนาะ นะเมื่อกี้อยู่ฟังอีกฟังหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่ะ ใส่ปลานิลกินรัวๆมันหมาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับตอนนี้ฝนตกนะครับเนาะ ทั้งฝนทั้งแดดครับพี่น้องตอนนี้นะครับผม ครับเป็นยังครับลุยต่อครับพี่น้องครับ นะครับ อาจจะกินเรื่อยๆนะครับเนาะป่ามันอาจจะมักมักฝนก็ได้ นะครับ โอเคนะครับ อย่างไรก็ต้องสู้นะครับผมลุยกันต่อครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องนะครับ ตกได้สักระยะแล้วนะครับเนาะ มันบ่กินครับไม้นี่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปนะครับหมายทั้งเทิงก่อน นะครับเนาะเพื่อมันจะกิน นะครับเดี๋ยวว่าแน่นะครับแรงๆนะครับคำๆอาจจะแวะมาหมายนี้อีกซ้ำหมายเก่านี่ก็ได้นะครับเนาะขาฝายข้างบนนะครับฝายต่อไปนี้นะครับมันกินดีกะ ผลละเง่าอยู่ฝาย ที่สองผลลัพนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปไม้ต่อไปครับพี่น้องครับตามผมมาเลยอ่ะพี่น้องครับมาถึงอีกฝายหนึ่งนะครับเนาะ นะเป็นฝายที่ต่อมาจากหนองหลวงนะครับอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย นะครับหนองหลวงอยู่ทางหุ่นนะครับเนาะ เป็นคลองยาวๆมาหุ่นนะครับหนองหลวงอยู่หุ่น นะครับปล่อยมานะครับเนาะ มาสู่ฝายนี่ เนี่ยครับพี่น้องครับ แจ่ม น้ำกำลังมาใหม่ๆเลยนะครับเนาะ นะครับ ตกอยู่นี่ละนานานี่นาเอ่อน้ำนี่แหละครับ ปลายน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ อ่ะโอเคเสียเวลาลุย มาแล้วมาแล้ว <laughs> ถ่ายอยู่ตั้งโดนครับตัวนี้เอาละ ตัวแรกไม้ที่สอง มาแล้ว <laughs> ใส่งามครับพี่น้องครับ นี่เทียบกับแขนเบิง เทียบกับแขนเบิงโอ้ สุดยอดครับใส่ปลานิลกินรัวๆเดี๋ยว อือหือมาอีกตัว โอ้โห คือผอมแท้ตัวนี้ พี่น้อง <laughs> ปรากฏดาบปรากฏดาบ <laughs> เอาต้มได้คือเอาครับพี่น้องครับเอากินรัวๆเดี๋ยวไป มาแล้วมาอีกแล้วอีกหนึ่งตัวโอ้ใหญ่ตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ครับอ๋อใส่งามๆงามๆเนี่ยครับใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อตัวเงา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 ไปครับพี่น้องครับ ไม่ตัวครับน้องครับ นี่ กินเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ ปลากดที่นี่นะครับผมจะเป็น ที่ไม่จะเป็นปลากดเหลืองนะครับซื้อมันซื้อว่าปลากดเหลืองก็จริงแต่ว่าน้ำมันใสนะครับเนาะมันจะเป็นตัวดำๆที่เราพี่น้องครับแต่ถ้าน้ำขุ่นนะครับปลากดเหลืองนะครับส่วนมากก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเนาะโดยทั่วไปแล้วนะครับจะเป็นสีเหลืองแต่อันนี้น้ำมันใสนะครับเนาะนี่ พี่น้องครับ ตัวดำๆนี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นสีดำๆนะครับเนาะ <laughs> อ่ะ ย่าไปครับม้วนครับมื้อนี้กินเรื่อยๆนะครับเนาะครับกินบ่หยุดเลยนะครับ ว้าว อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ กินเรื่อยๆกินไม่หยุดนะครับผม ใส่ปลานิลกินรัวๆเก็บแต้มอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับยาวๆกันไปครับผม เอาเอาคักมานี่เอาคัก <laughs> กินคักๆมานี่ <laughs> กินเข้าไปนะครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งจากตาแฉะคนละมือครับเอา เงี้ยวๆพี่น้องครับ กินรัวๆครับพี่น้องครับ กินรัวๆมีตัวเป็นโดน ยาวไป มาอีกตัวนึงครับพี่น้องครับ <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่ ไส้มันก็ใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับนี่ เทียบกับแขนเอา <laughs> งามๆทั้งนั้นเลย สุดยอด ไส้ปลานิล กินไม่มีเบื่อกินเรื่อยๆวัดเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ขนปล่อยลงมาครับ เอามีเวลางัดกันต่อไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งผลงานมื้อนี้เนาะครับเนาะ ถ้าจะตกต่อกันได้อยู่ครับกินเรื่อยๆอยู่เนาะแต่ว่ามันค่ำก่อนครับพี่น้องครับผมต้องเข้าไปทำงาน นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ ประมาณสองโลอยู่ครับนี่ ได้อยู่เนาะ นะครับประมาณสองโลอยู่นะครับได้ โอ้ สามหม้อพอละครับนี่ <laughs> กินคนสองคนนี่ เออ ได้แน่แนวแก้แอวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดกับผลงานมื้อนี้อีกทริปหนึ่งนะครับเนาะ อาจจะเรียกได้ว่าพีคที่สุดในปีนี้ก็ได้นะครับเนาะแต่ยังบ่เท่าปีที่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าปีนี้น้ำฝนก็มาสาเหลือเกินนะครับได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับเนาะ <laughs> พี่น้องครับในขณะที่ผมกำลังว่าจะปิดคลิปนะครับนะเอาเบ็ดว่างมานี่ครับพี่น้อง โอ้ยเอาว่างไว้ซื้อ <laughs> กินอีกแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ถือว่าปลากดขืนนะครับเนาะ นะครับมื้อนี้เป็นมือปล่อยน้ำมือแรก นะครับเนาะของอ่า เส้นนะครับที่มันออกมาจากทางไอ้หนองหลวงนะครับอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ มันเป็นปล่อยน้ำออกมาใหม่นะครับมื้อนี้ก็เลยกินเรื่อยๆอย่างที่แหละครับพี่น้องครับเนี่ย เอ้า สุดยอด เอาพี่น้องครับโอ้โห กินกันยังจุใจนะครับกินบ่หยุดกินรั่วๆนะครับกินกันยันเม็ดสุดท้ายครับพี่น้องครับเอาเบ็ดว่างไว้ซื้อก็กินนะครับเนาะเอ้าถึงแก่เวลาอันสมควรนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มาหาผลงานพี่น้องเต็มที่แล้วนะครับได้เวลากลับไปทำงานตามเดิมนะครับเนาะอยู่นะครับที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับเนาะโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเนาะฝากผลงานไปด้วยแล้วกันนะครับกับช่องรอกลั่นคันโก่งนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอให้กดไลค์นะครับอยากให้ใครๆดูก็กดแชร์นะครับที่แน่ๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปของช่องรอกลั่นคันโก่งกด subscribe แล้วก็ติดรูปกระดิ่งไว้ติ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับกลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเด้อออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งทุกคนคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ ต้มปลากดกับยาแก้แอวอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับ